สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ box set แมนยูครับผม วี อาร์ United นะครับ ดูใกล้ๆนะครับผม นี่นะครับผม มาดูกันเลยว่าครับข้างในนี้มันเป็นอะไรครับผม แต่ว่ากล่องมันก็จะมีชำรุดนิดนึงนะครับผม นี่นะครับ มันก็จะมีตำหนิตรงนี้ครับ เป็นรอยรอยบุบนะครับ เป็นรอยบุบนะครับผม แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ มีตรงนี้นะครับผม อ่ะ นี่นะครับ นี่นะครับผม อ่ะ มาเปิดดูกันเลยครับ ข้างในนี้มันมีอะไรนะครับผม อ่า นี่ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีพินนะครับ มีพินยูไนเต็ดนะครับ พินแมนยูนะครับ เห็นไหมครับ อ่า นี่นะครับผม นี่นะครับผม เป็นพินนะครับผม แล้วก็จะมี ผ้าพันคอครับ มีมีผ้าพันคอนะครับ มีผ้าพันคอหนึ่งผืนนะครับผม แล้วก็จะมีหมวกนะครับ อ่ะ มีหมวก นี่นะครับ มีหมวกให้นะครับผม มีหมวกให้ครับ แล้วก็ จะมี สติกเกอร์นะครับผม มีสติกเกอร์นะครับ เห็นไหม สติกเกอร์นะครับ มันก็ลางๆเนาะ สติกเกอร์นี่ครับ สติกเกอร์แมนยูให้นะครับผม นะครับ ตัวนี้ อ่า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ตัวนี้ค่าส่ง สามสิบห้า บาทนะครับผม แต่ว่ามันก็จะมีตำหนิที่ผมบอกนะครับ อ่า มันก็จะมีตำหนินะ ที่ผมบอกกล่องที่ผมบอกนี่ เห็นไหม นี่นะครับ อ่า นี่ครับผม แล้วก็จะมีตรงนี้ อ่ะ ตัวนี้สำหรับคนสำหรับลูกค้าที่เก็บสะสมนะครับผม ตัวนี้ คือกว่ามันจะมาถึงบ้านเราก็นะครับ มันมาทางเรือเนาะ ตัวนี้ก็คือมันก็จะมีตำมีตำมีชำรุด มีตำหนิอะไรบ้างนะครับผม มีชำรุดบ้างครับ มันเป็นสินค้านะครับ เป็นสินค้า มันเป็นมือหนึ่งนะครับ แต่ว่าคือมามาถึงมือผมมันก็ จะเป็นมือสองไปเลยครับผมนะครับ คือข้างในคือไอ้ก็สภาพดีนะครับ สภาพดีหมดเลย นะครับผม ตัวนี้ อ่า นี่ครับ สภาพดีหมดนะครับ นะครับผม ตัวนี้ นะครับ นี่นะครับผม ขอบคุณครับ